ก่อนที่คุณจะดูวิดีโอนี้ดิฉันแนะนำให้คุณเตรียมตัวทาน
Breakfast.
เพราะคุณจะต้องระวังตัวให้ดีเพราะเดี๋ยวคุณจะโดนมาเริ่มกันเลย เมื่อเราคิดถึงเกมที่มีสี่เหลี่ยมแล้วคุณคิดถึงอะไร ใช่แล้ว มันคือ มายคราฟ นั่นเอง ว่าแต่ทำไม มายคราฟ ถึงไม่มีสามเหลี่ยม คุณเคยคิดไหม ใช่แล้วดิฉันจะสรุปคร่าวๆแล้วกันเป็นไงล่ะคุณเห็นมันหรือยัง ถ้าไม่เห็นเดี๋ยวดิฉันให้ดูอีกทีละกันสรุปคือ Battle Block Theater ทำงานให้กับ illuminati พอได้ตังจากลูกค้าแล้วก็จะส่งเงินให้ illuminati เพื่อนำเงินไปใช้ในการวางแผนชั่วร้าย แต่ว่ามีเกมเกมหนึ่งซึ่งเกมนั้นคือ มายคราฟ นั่นเองซึ่งไม่ได้ทำงานให้กับ illuminati ซึ่งสังเกตได้จากที่ มายคราฟ ไม่มีสิ่งของที่เป็นสามเหลี่ยมเลย เพราะฉะนั้นก็น่าจะยืนยันได้ว่า
Minecraft is not Illuminati confirmed.